หลวงปู่เทศ เทศรังสี ทายาททางธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน กล่าวถึงลำดับอาวุโสของศิษย์หลวงปู่มั่นดังนี้ พระที่เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกของหลวงปู่มั่น คือท่านพระอาจารย์สุวรรณสุจินโน ที่เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดอรัญญิกาวาส อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม เจ้าอาวาสวัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา พระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสัทธารวม นครราชสีมา ทั้งสามองค์นี้ท่านเป็นชาวอุบลราชธานี และท่านมรณภาพไปหมดแล้ว ซึ่งล้วนเป็นลูกศิษย์ผู้สำคัญที่ให้การอบรมพระเณร ญาติโยม สืบทอดจากพระอาจารย์มั่น มาเป็นลำดับถึงสมัยปัจจุบัน พระอาจารย์สิงห์กับพระอาจารย์มหาปิ่น ทั้งสององค์นี้ท่านเป็นพี่กับน้องร่วมอุทธรเดียวกัน และเป็นผู้ได้รับการศึกษาทางปริยัติมามากพอสมควร ทั้งสององค์นี้ท่านเกิดความเลื่อมใสพอใจ ยอมสละทิฏฐิมานะและภาระหน้าที่ออกปฏิบัติตามท่านพระอาจารย์มั่นตลอดมา และได้ทำประโยชน์แก่ประชาชนอย่างกว้างขวาง รองลงมาก็พระอาจารย์เทศ เทศรังสี ท่านเป็นพระราชาคณะปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปีที่ท่านหลวงตาเขียนหนังสือเล่มนี้ ท่านจำพรรษาอยู่วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ท่านเป็นลูกศิษย์ผู้ใหญ่ของท่านพระอาจารย์มั่นรูปหนึ่ง ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เป็นที่น่าเคารพเลื่อมใสอยู่มาก และเป็นที่เคารพเลื่อมใสของพระเณร และประชาชนทั่วไปแทบทุกภาค ปฏิปทาของท่านเป็นไปอย่างเรียบเรียบสม่ำเสมอ สมกับอัธยาศัยท่านที่คล่องแคล่วอ่อนโยน สงบเสงี่ยมงามมาก ยากที่จะหาได้แต่ละองค์ คำพูดจาปราศัยเป็นที่จับใจไพเราะต่อคนทุกชั้น ท่านมีมารยาทสวยงามมาก ผู้ยึดไปเป็นคติและปฏิบัติตาม ย่อมเป็นผู้สวยงาม และเย็นตาเย็นใจแก่ผู้ได้เห็นได้ยิน ตลอดผู้มาเกี่ยวข้องทั่วไปอย่างไม่มีประมาณ เพราะมารยาทอัธยาศัยของครูอาจารย์แต่ละองค์ไม่เหมือนกัน คือมารยาทของบางองค์ ใครนำไปใช้ก็งามไปหมด ไม่แสลงใจแก่ผู้มาเกี่ยวข้อง และเป็นความงามตาเย็นใจในคนทุกชั้น แต่มารยาทของบางอาจารย์ ย่อมเป็นสมบัติที่เหมาะสมและสวยงามเฉพาะองค์ท่านเท่านั้น ผู้อื่นยึดเอาไปใช้ ย่อมกลายเป็นสิ่งปลอมแปลงและแสลงใจ ผู้อื่นที่ได้เห็นได้ยินขึ้นมาทันที ดังนั้นมารยาทของบางอาจารย์จึงไม่สะดวกที่จะยึดไปใช้ทั่วๆไป ท่านอาจารย์เทศท่านมีอัธยาศัยนุ่มนวลควรเป็นคติและเป็นสิริมงคลแก่ผู้รับไปปฏิบัติตามทั่วๆไปโดยไม่มีปัญหาว่าจะขัดต่อสายตาและจิตใจของผู้มาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดและเหมาะสมกับเพศนักบวชผู้ควรมีมารยาทอัธยาศัยสงบเสงี่ยมเย็นใจโดยแท้ นี่คือลูกศิษย์ของท่านหลวงปู่มั่นรูปหนึ่งที่ควรกราบไหว้บูชาอย่างสนิทใจ ตามความรู้สึกของท่านหลวงตาที่ได้เคยสมาคมและกราบไหว้บูชาท่านโดยถือเป็นครูอาจารย์อย่างสนิทใจตลอดมา ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากในภาคต่างๆและทำประโยชน์แก่หมู่ชนอย่างกว้างขวางจัดว่าเป็นพระอาจารย์ที่หาได้ยากรูปหนึ่งท่านหลวงตาพระมหาบัวได้เขียนถึงพระมหาเถระศิษย์หลวงปู่มั่นองค์ต่อไปเรียงลำดับอาวุโสพรรษาได้แก่หลวงปู่ฟั่นอาจารโรแล้วก็หลวงปู่ขาวอนาลโย ด้วยอาวุโสพรรษาในบรรดาบุรพาจารย์ร่วมยุคสมัยกันจึงถือว่าหลวงปู่เทศท่านเป็นประธานหรือเป็นพี่ใหญ่ของบรรดาพระกรรมฐานศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่สำคัญยิ่งหลวงปู่เทศได้รับมอบหมายเป็นทายาททางธรรมของหลวงปู่มั่นทำหน้าที่เป็นผู้นำหรือเป็นเสาหลักของพระสายปฏิบัติหลังจากหลวงปู่มั่นท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นต้นมาหลวงปู่เทศถือเป็นศิษย์ผู้หนึ่งที่หลวงปู่มั่นให้ความเชื่อถือและรับฟังข้อทักท้วงต่างๆเหตุการณ์สำคัญที่เป็นที่รับทราบกันทั่วไปได้แก่การที่หลวงปู่เทศได้นิมนต์และชี้แจงเหตุผลให้หลวงปู่มั่นกลับจากเชียงใหม่ไปโปรดศิษย์ที่อยู่ทางภาคอีสานได้สำเร็จหลังจากที่หลวงปู่มั่นปลีกออกจากหมู่คณะไปวิเวกที่เชียงใหม่นานถึงสิบสองปี อีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่หลวงปู่มั่นท่านป่วยหนักก่อนมรณภาพหลวงปู่เทศเป็นผู้นิมนต์ให้หลวงปู่มั่นออกจากบ้านหนองผือไปมรณภาพที่วัดป่าสุทธาวาสที่อยู่ในตัวเมืองสกลนคร ซึ่งหลวงปู่มั่นท่านก็ตกลงตามในกรณีข้างต้นหลวงปู่เทศได้บอกกับลูกศิษย์ลูกหาว่าบรรดาพระเล็กพระน้อยผู้เป็นศิษย์ถ้าเรารู้จักฉลาดก็จะช่วยเหลือครูบาอาจารย์ได้ ท่านผู้ฟังคงทราบเรื่องราวของหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมดีแล้วว่าท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์ บางครั้งการแสดงออกของท่านอาจจะโลดโผนไปบ้างไม่มีใครกล้าเตือนองค์หลวงปู่มั่นได้มอบหมายให้หลวงปู่เทศเป็นผู้ไปห้ามปรามตักเตือนซึ่งหลวงปู่ตื้อท่านก็รับฟังและปฏิบัติตามโดยดีแม้ในระยะหลังๆครูบาอาจารย์บางท่านได้เปิดโอกาสหรือเอื้อเฟื้อให้มีการสร้างพระเครื่องและเครื่องรางของขลังออกจะมากไปสำหรับพระสายปฏิบัติทำให้หลวงปู่เทศต้องส่งสัญญาณเตือนเป็นการปรามทำให้ได้รับการเชื่อฟังโดยดีเช่นกัน ขอสรุปเป็นการปิดท้ายในตอนนี้ว่า หลวงปู่เทศเทศรังสี ท่านเป็นบุรพาจารย์สายกรรมฐานที่มีความบริสุทธิ์ มีความงดงามตลอดสาย เปี่ยมด้วยความเมตตาและฉลาดในการสอนเป็นที่ยิ่ง ผู้ที่มีโอกาสกราบไหว้ได้รับการสอน และมีโอกาสศึกษาเรื่องราวและคำสอนของท่าน จะสามารถตระหนักในคุณธรรมของท่านได้เป็นอย่างดี หลวงปู่เทศเทศรังสี เป็นชาวอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ท่านได้บันทึกประวัติชีวิตเริ่มต้นและครอบครัวของท่านดังนี้ เดิมชื่อเทศ สกุลเรี่ยวแรง เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เวลาประมาณ เก้านาฬิกา ปีขาน ณ บ้านนาสีดา ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี บิดาชื่ออุสา มารดาชื่อครั่ง อาชีพทำนา ทั้งสองเป็นกำพร้าพ่อด้วยกัน ซึ่งได้อพยพมาจากอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย มารดาอพยพมาจากเมืองฝาง ขึ้นอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วได้มาแต่งงานกัน ณ ที่บ้านนาสีดา ตั้งหลักฐานทำมาหากิน จนกระทั่งบัดนี้ มีบุตรธิดาร่วมกันถึงสิบคน คือนายคำดีเรี่ยวแรง นางอานปราบพาน เด็กชายแกนเรี่ยวแรง เด็กหญิงใครเรี่ยวแรง นางแนนเชียงทอง นายเปลี่ยนเรี่ยวแรง นางนวลกล้าแข็ง พระเกศขันติโก พระราชนิโรธรังสี คัมภีรปัญญาวิศิษฏ์ นางทูบดีมั่น หลวงปู่เทศเทศรังสี ได้เล่าเรียนหนังสือขั้นต้นกับพี่ชาย ซึ่งบวชเป็นพระ เพราะสมัยนั้นโรงเรียนประชาบาลยังขยายไปไม่ถึงถิ่นที่ท่านอาศัยอยู่ หลวงปู่ได้บันทึกเรื่องการเล่าเรียนขั้นต้นของท่านดังนี้ เมื่ออายุเก้าขวบได้เข้าวัดไปเรียนหนังสือไทยแล หนังสือพื้นเมืองกับเพื่อนๆ พระเณรเป็นอันมากที่วัดบ้านนาสีดานี่เอง โดยพี่ชายคนหัวปี ซึ่งยังบวชเป็นพระอยู่เป็นผู้สอน และสอนตามแบบเรียนประถมกอกา มูลบทบรรพกิจ เราเรียนอยู่สามปีแต่ไม่เก่ง เพราะเราชอบเล่นมากกว่าเรียน สมัยนั้นโรงเรียนประชาบาลยังขยายไปไม่ทั่วถึง พี่ชายเราคนนี้แกบวชแล้วชอบเที่ยวหาประสบการณ์ต่างๆ และจำแม่นเสียด้วย เมื่อแกไปได้หนังสือไทยมาจึงนำมาสอนพวกเรา มีพระเณรและเด็กมาเรียนด้วยเป็นอันมาก จนบางคนมาเห็นเข้า ถามว่าเป็นโรงเรียนหรือ พวกเราไม่ใช่เรียนแต่หนังสือไทยเท่านั้น สวดมนต์ หนังสือธรรม ขอม พวกเราก็เรียนควบคู่กันไปด้วย เราเรียนอยู่สามปีจึงได้ออกจากวัดไป เพราะพี่ชายเราลาสิกขา เพื่อนๆนักเรียนของเราโดยมากก็ออกจากวัดไปด้วย เพราะไม่มีใครสอนหนังสือต่อ รวมความว่าหลวงปู่เรียนหนังสืออยู่กับพระพี่ชายสามปี พออ่านหนังสือไทยได้บ้างแต่ยังไม่คล่อง แต่ท่านก็สามารถอ่านหนังสือธรรมะสำหรับพระและเณรเรียนได้คล่องแคล่วในเวลาต่อมา หลวงปู่ได้อธิบายหนังสือธรรมที่ท่านใช้เรียนในสมัยนั้นว่า จารเฉพาะธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จารหมายถึงใช้เหล็กแหลมเขียนลงบนใบลานให้เป็นตัวหนังสือ เมื่อพระพี่ชายลาสิกขาแล้วก็ไม่มีใครสอนหนังสือต่อ ท่านจึงเลิกเรียนและออกจากวัดไปช่วยงานบิดามารดา แต่บิดามารดายังสนับสนุนให้เป็นผู้อุปถากพระอยู่ จนชาวบ้านไว้วางใจทุกอย่างในด้านปรนนิบัติรับใช้พระ บันทึกของหลวงปู่มีดังนี้ ถึงแม้เราจะออกจากวัดไปแล้วก็ตาม ชีวิตเราคลุกคลีอยู่กับพระเณรในวัดโดยส่วนมาก เนื่องจากเมื่อพี่ชายของเราสึกออกไปแล้ว พระที่เป็นสมภารอยู่ที่วัดไม่มี มีพระอาคันตุกะมาเป็นครั้งคราว เราเองต้องเป็นสื่อกลางระหว่างพระกับชาวบ้าน รับใช้เป็นประจำ เช้าไปประเคนสำรับ เย็นตักน้ำ กรองน้ำ เก็บดอกไม้ถวายแท่นบูชาพระ พระมามากน้อย อาหารไม่พอ เราก็ต้องวิ่งบอกชาวบ้าน เราปฏิบัติอยู่อย่างนี้มาเป็นอาจิณวัตรตลอดหกปี บิดามารดาของเราก็สนับสนุนเราอย่างเต็มที่ ที่เราปฏิบัติ พระท่านก็ยิ่งเพิ่มความรักใคร่ให้แก่เรามากขึ้น เมื่อถึงเวลาเห็นเราช้าอยู่ ท่านจะต้องเตือนเสมอ แต่ไม่ใช่บิดามารดาของเราเท่านั้น ที่เห็นเราปฏิบัติพระได้เป็นอย่างดี แม้ชาวบ้านก็ดูเหมือนรักและเอ็นดูเราเป็นพิเศษ จะเห็นได้ในเมื่อมีกิจอะไรเกี่ยวกับพระกับวัดแล้ว จะต้องตามเรียกหาเราเสมอ